สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีธนูลัคนาธนูประจำเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยค่ะว่า การงานการเงินความรักสุขภาพจะเป็นอย่างไรนะคะ หกไม้เท้า เจ็ดถ้วย เก้าเหรียญ สามถ้วย แปดเหรียญ Queen of Wands แล้วก็ได้ไพ่ The Devil แกมีความรู้สึกว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้มันเป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศี ธนูลัคนาธนู มันเป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องเลือก คุณต้องเลือกระหว่างคุณต้องการที่จะมีความรัก หรือคุณต้องการที่จะมีความมั่นค่ามั่งคั่งมั่นคงในเรื่องของการเงินกันแน่ เพราะเหมือนพลังงานหน้าไพ่แก๊ปขึ้นหงายหงายกระดานขึ้นมาว่า คุณต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คุณไม่สามารถคว้าทั้งคู่ไปได้ แล้วทั้งคู่มันจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณเลือกความรัก การงานคุณจะ drop ลง ถ้าคุณเลือกการงาน ความรักคุณจะ drop ลง นะคะ เหมือนพลังงานหน้าไพ่ขึ้นว่า คุณต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วมันจะได้ดี แล้วมันจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตาของคุณในทุกๆเรื่อง และถ้าจะโยงไปถึงเรื่องความรัก แกมีความรู้สึกว่าในเรื่องความรักในเดือนนี้ของชาวราศีธนูลัคนาธนูนั้น มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณจะมีความรู้สึกว่าทำไมคุณต้องเลือก เหมือนในเร็วๆนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะเสียของรักของหวงบางอย่างไป แต่คุณไม่อยากเสียเลย แต่คุณจะไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ คุณต้องเลือกเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป เพื่อรักษาสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูเจ้าขา แก๊ปขอไพ่หน่อยสิคะ ถ้าเกิดชาวราศีธนูลัคนาธนู เจ้าชะตาเลือกความรัก ไพ่ต้องการบอกอะไร ชาวราศีธนูคะ แก๊ปขอไพ่ด้วยค่ะ ถ้าเลือกความรัก The Star Page of Cup คุณมีเกณฑ์ได้คนที่อยู่น้อยกว่า สองถ้วย Queen ถือดาบ แล้วก็ Queen ถือถ้วย แกมีความรู้สึกว่าคุณจะไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่ ถ้าคุณเลือกความรัก เพราะคุณจะต้องดูเหมือนว่าจะต้องพยายามทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกใจคนที่คุณรักเสมอเสมอ โดยที่เขาก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าเขาจะทำอะไรเพื่อคุณเท่าไหร่ มีแต่ตัวคุณเองที่พัฒนาและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในทุกๆอย่าง แบบเขาเลย ซึ่งพลังงานหน้าไพ่ส่งผลชัดเจนมากๆว่า ถ้าคุณเลือกความรัก ความรักที่ว่านั้นจะส่งผลให้คุณจะต้องรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับการที่ต้องพยายามเพื่อให้กลายเป็นคนที่ถูกรักมากกว่านะคะ คุณเลยดูเหมือนว่าจะเหนื่อยมากๆในเคสนี้ ในครั้งนี้ ถ้าคุณเลือกความรัก มันมีความสุขนะคะ แต่มันเป็นความสุขชั่วครู่ชั่วคราว ประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นนะคะ แล้วถ้าชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณเลือกในเรื่องของการงานล่ะคะ จะเป็นอย่างไร แก้ขอไพ่ด้วยค่ะแปดคทา เด็กถือเหรียญ King of Wands <coughs> ขออภัยนะคะ สิบดาบ The Wheel of Fortune แล้วก็ได้ไพ่ The Justice คุณก็จะมีความรู้สึกว่าความสุขที่แท้จริงที่คุณกำลังค้นหานั้น เหมือนมันไม่มีอยู่จริง เพราะคุณมีความรู้สึกว่าในโมเมนต์เนี้ย คุณต้องการเรื่องราวหรือในเรื่องของการงานที่มันต้องมีคนช่วยหรือมันต้องมีทีมงาน เหมือนไพ่ขึ้นว่าเดี๋ยวพอคุณ work เรื่องการงาน แต่คุณต้องต่อสู้เพียงลำพัง คุณจะมีฟีลที่รู้สึกเบื่อหน่าย แล้วก็รู้สึกเซ็งกับมันอีกครั้ง แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ นี่มันอะไร ทำไมมันถึงไม่ค่อยตอบโจทย์ เท่าที่ควรนักในเรื่องของ การงาน เอาง่ายๆอ่ะ ตอนไม่มีก็อยากเหนื่อย แต่พอเหนื่อยกันแล้วก็รู้สึกแบบอยากหาแนวร่วม แต่บอกเลยนะคะ ไพ่ขึ้นแบบนี้ เหมือนคุณทำงานร่วมกับใครไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าคุณค่อนข้างน่าจะเป็นคนละเอียดแล้วก็เป็นคนเป๊ะ คนอื่นถ้าเกิดมาไม่เป็นระเบียบระบบอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะมีปัญหารู้สึกไม่พอใจ แล้วก็นำไปสู่การทะเลาะกันได้ในท้ายที่สุดหรือเปล่า นะคะ โอเค สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้ไม่ใช่คลิปการพยากรณ์ ไม่ใช่คลิปใดๆทั้งสิ้นอ้าวมันแต่จริงๆมันก็เป็นคลิปแหละ จะคลิปไม่ใช่สิ่งใดๆทั้งสิ้นมันก็ไม่ใช่เนาะ เอ่อวันนี้หรือว่าช่วงก่อนหน้าที่จะเจอโควิดเนี่ย อย่างที่ทุกคนทราบดีว่าแก๊ปทำการพยากรณ์ส่วนตัวตรงนี้ เป็นการพยากรณ์ในการช่วยคนหรือว่าเป็นการพยากรณ์เพื่อเป็นวิชาชีพนะคะ แล้วแก๊ปจะมีการบูชาเทพทางสายฮินดูนะคะ แล้วพอดีตอนนี้ ตอนช่วงก่อนที่จะโควิดอ่ะแก๊ปมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปในสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ช่วงก่อนนะแก๊ปเอากำยานของมาเลมาขาย ขายดีไปเทน้ำเทท่าเลยค่ะอันนั้น แต่ว่าหมดแล้วหมดเกลี้ยงสต็อกเลย เพราะว่าอาจจะด้วยปัญหาโควิด หรือว่าอะไรด้วยทำให้ไม่สามารถแบบไปท่องเที่ยวไหว้พระแล้วก็ซื้อ แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้อะนะคะ ดังนั้นวันนี้ แก๊ปมีกำยานอินเดียซึ่งได้มานานแล้วล่ะ ได้มาจำนวนหนึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเวลาแก๊ปซื้อแก๊ปซื้อมาเป็นจำนวนมากๆเนาะ แก๊ปก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากเอามาแบ่งปันหรือเอามาขายให้กับคนที่บูชาสายอินเดียหรือว่าสายฮินดู อันนี้เป็นกำยานสีแดง กลิ่นฟลอร่านะคะ จุดแล้วจะเป็นกลิ่นยังไง เวลาจุดเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นหอมๆ มันกลิ่นผลไม้รวม ย้ำนะคะ แก๊ปเอากำยานอินเดียมาขายนะ แก๊ปไม่ได้ขายกำยานไทยนะคะ ต้องบอกก่อน ว่าแก๊ปขายกำยานอินเดียนะคะ ไม่ได้ขายกำยานไทยนะ ดังนั้นดอกจะใหญ่และจะมีกลิ่นหอม คนที่เคยซื้อกำยานอินเดียจะรู้ดีถึงสรรพคุณตรงนี้นะคะ แก๊ปจะบอกให้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ถามว่าบูชาอะไรได้บ้าง สายพระแม่เลยค่ะ พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี เอ่อพระแม่ศรีมหากาลี พระแม่ทุรคา พระแม่สุรสวตีก็ได้นะคะ หรือว่าสุรสวดีก็ได้ พระแม่พระพิฆเนศได้ไหมคะ แก๊ปไม่ทราบว่าคนอื่นยังไงนะ แต่สำหรับแก๊ปใช้ได้จุดละปังมากยันทุกวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อสามารถทัก inbox มาได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวแก๊ปจะแปะลิงก์ ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะคะ เป็น ไลน์ แอดนะ เป็น คิว อาร์ code นะคะ แล้วก็สั่งได้ ห่อหนึ่งแก๊ปขายอยู่ที่ห่อละ หกสิบ บาทนะคะ แพ็กเกจจิ้งเป็นอย่างดี ขอค่าส่ง ห้าสิบ บาทด้วยนะ นะคะ สามารถสนใจสั่งซื้อแล้วก็สอบถามแม่หมอได้เลยกำยานอินเดียแท้นะคะ แบ่งๆกันไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย